พี่นนท์กับน้องลิน Channel
ก่อน
มันไม่มารถ
ดูมีรถไหม
นี่จะบึ้ง
อ้าวไปนะมีรถมาโน่นแล้วไป
ไปได้ไปได้ไปได้
ทำได้ไป
ไปเร็วคำถามอะไรเร็ว โอ้โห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 
วิ่งหกล้มลูกวิ่งเดินดิ
นี่นะครับเพื่อนๆ อย่างของคุณพ่อมาเนี่ยก็เสียแค่คุณพ่อคนเดียวนะครับ ผู้ใหญ่เด็กเนี่ยสามารถเข้าได้ถึงอายุ 18 ปี แล้วก็ผู้สูงอายุอย่างย่าหยุดเนี่ย 60 ปีเนี่ยเข้าฟรีนะครับ น้องนนท์กับน้องนินเนี่ยก็เข้าฟรีด้วยเช่นกัน เดี๋ยวพ่อสแกนให้ครับ อันนี้จะเป็นตึกวิทยาศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มไปดูกันเลยว่าเขามีอะไรให้เด็กๆเล่นบ้างนะครับ นี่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 
เชิญค่ะเลือกได้นะคะ
อันนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้เป็นน้ำพุในขวดน้ำค่ะเป็นของเล่นเล็กๆที่เราสามารถหยิบของจากในบ้านมาใช้ได้ด้วย อุปกรณ์อันนี้จะมีแค่ขวดน้ำ2ขวดกับหลอด2หลอด แล้วเราก็จะเจาะหลอดแยกกันแบบนี้เลยเป็น2หลอด
โอ้พี่นนท์
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้มีน้ำพุ่งออกมาแบบนี้ได้เป็นเพราะว่าพี่นะแอบเจาะรูเล็กๆไว้ด้วย นี่เป็นรูเล็กๆอยู่ที่หลอด
อ๋อ
หลอดนี้ก็มีเหมือนกัน แล้วเราก็จะเอารูที่เราเจาะนะเสียบลงไป แล้วก็ให้เลยฝาขึ้นมานิดนึงแบบว่าให้ระเบิดลงไป ว่าอย่างนี้หรือเปล่า